เก็บโทรศัพท์เขาได้ไปคืนเขาค่ะ ไม่ใช่เอาของผู้อื่นมาใช้
เอา
ไม่พี่รู้แล้วค่ะพี่ฟังนะโทรศัพท์มันวางอยู่
เขาเก็บได้เขาก็ ตั้งใจจะคืน
พี่ฟังก่อนฟังก่อนฟัง
เจ๊
ฟังฟัง ฟังกูบอกให้มึงฟังกูก่อน มึงฟังกูแป๊บนึง
เดี๋ยวเฉียบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPRIMKUNGฮะเฉียบ เฉียบ EP ที่221ปรบมือ ถึงหน้าตาเนี่ยจะยิ้มแย้มและสดชื่นแต่จริงๆแล้วข่าวทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมานี่แอบตึงๆนะมีใครติดตามข่าวสารของรายการโหนกระแสไหมโอ้โห ตำรวจหักเหลี่ยมตำรวจกับบิ๊กนั้นบิ๊กนี้โอ้โหบิ๊กนี้กับคนนั้นมีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับทำพนันออนไลน์นั่นนี่โอ้โห ดูแล้วรู้สึกว่าแบบตำรวจบ้านเราเป็นแบบนี้เหรอวะเนี่ย ไม่ได้ใส่ร้ายนะแต่มันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆอ่ะแล้วชาวบ้านตาดำๆอย่างเราอ่ะเวลาที่จะแบบเดินเข้าไปขอความช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ยากลำบากเหลือเกินเต็มที่ก็ลงบันทึกประจำวันกูโดนโกงก็บอกให้กูทำใจ ขอทีหนึ่งได้ไหมเนี่ย ก็ใช้ชีวิตบนโลกอินเทอร์เน็ตอย่างมีสติแล้วกันคุณผู้ชมนะครับอะไรที่มันถูกเกินมันก็ระวังกันด้วยนะโดนโกงมามันไม่คุ้มนะมาเข้าสู่รายการวันนี้ลิงก์ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะคุณผู้ชมนะครับเหมือนเดิมเลยชื่นชอบคนไหนเข้าไป follow เข้าไปติดตามผลงานกันนะครับ ไป
ภูมิใจเลยดิ
ทำไมอะ
ชนะบ๊วย
อ๋อแมนยูเพิ่งชนะมา
ได้มาตั้งลูกนึงนะ เก่งจัดเลย
ทำไมอ่ะ
ได้เหมาะกับอันนี้อยู่นะ สุภาษิตนะ
อะไรอะ
แพ้เป็นพระ ชนะเป็นละ นี่ก็เข้าใกล้ คำว่าแชมป์แล้วนะ
ยัง
อุ้ยอีกไกล
ใกล้แล้ว
ไกลเลย
ใกล้อะไร
แชมป์จ่าฝูงแดนใต้อะ
โอ้
ไปทวงคืนมาได้แล้วโหโคตรเก่งอะสุดยอดว่ะโกก็เอามือมาแล้วเนี่ย นัดหน้าก็เอาเหมือนเดิมนะได้เซฟด้วย เอามาปัดมั่งแล้วดีว่ะเข้าแค่ครึ่งแรกเหรอ
เออ
แล้วครึ่งหลังลงมาทำอะไร
ก็แบบก็วงไปแต่ยิงไม่ได้
วิ่ง ออกกำลังกายเหรอ
ไม่ใช่ก็จะยิงไม่ได้
มันไม่อยากยิงมั่งอ่ะ เตรียมใจเล่นเปล่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
เจ็บอะไรวะ
เห็นเจ็บทั้งทีมเลยอ่ะ
กูขออนุญาต report ช่องนี้ฮะ ทนไม่ไหวแล้ว ล่าสุดเนี่ยแมนยูเพิ่งจะชนะก็ชนะท้ายๆตารางมาก็อย่างน้อยก็ได้ชนะปะวะ คือ ผมก็ไม่อยากจะพูดเรื่องบอลในรายการเฉียบมากนะแต่สาวๆคุณหันไปหาแฟนคุณถ้าแฟนคุณเนี่ยรักและเชียร์แมนยู มึงรักผู้ชายคนนี้ไว้มากๆเลยนะมึงดูดิแมนยูโคตรกากเลยมันยังไม่คิดจะเปลี่ยนใจไปเชียร์ทีมอื่นเลย แต่ล่าสุดไอ้ปิมมันขออนุญาตนะมันจะย้ายจากแมนยูไปแมนซีแล้วนะไม่ไหวแล้ว เฉียบ เฉียบอะหยอกหยอกหยอกก็อยู่รวมหัวจมท้ายกับพวกมึงแหละเด็กผี ฮะ ฮะ ไม่ มาดากันก้าเหรอฮะ ฮะ ฮะ Thailand Amazing เว้ยนักเฉียบบ้าเอ้ยมาจากไหนวะเนี่ย มาดากัสการ์ฮะ โคตรน่ากลัวเลย มา เฮ้ย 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 เช็ดแค่ มึงโดนแน่คืนนี้มึงนอนไม่เป็นสุขหรอกฮะ ทำไมคลิปนี้เหมือนผมเคยดูแล้ววะมันแวบๆเข้ามาในหัวผมเคยดูแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมถ้าใครดูเฉียบมาทุกอาทิตย์เนี่ยผมน่าจะคุ้นๆกันบ้างนะเหมือนผมเคยดูหรือว่ามันเป็นมีมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน เอ็งก็สุดไป น้องชาย กูไม่ให้เฉียบดีกว่าเดี๋ยวกูซวยไปด้วยฮะ น้องชายพี่ขออนุญาตนะพี่ขออนุญาตทำไมไม่รู้ไม่ชี้เด้อ เมื่อฉันโดเนทให้พี่เอกปลุกแฟนไปอาบน้ำ
ชื่อฟ้าใสฟ้าใสตื่นอาบน้ำ
เฉียบอะผมก็เคยอย่างเงี้ยนั่ง stream ไลฟ์เล่นเกมอยู่เนี่ยผู้หญิงมา donate พี่พิมพ์ไล่ผัวหนูไม่นอนเลยค่ะมันไม่ยอมนอนค่ะ มันชื่อไอ้บาสนะผมต้องไล่มันไอ้บาสไปนอนได้แล้วแม่งพิมพ์ตอบกลับมาไม่กูจะดู ไอ้น้องอย่าเล่นกับอำนาจมืดเว้ยมันไม่คุ้มเด้อ
ตื่นเต้นไหม
อะไรอ่ะ
ตื่นเต้นค่ะนี่จะเห็นคิวแล้วอันนี้สักครั้งแรกไหมคะ ครั้งแรกค่ะร้านก็สักครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
เอาสักคิว ฮะ
เดี๋ยวดูคิวเลยเนาะ
<laughs> ทำไมวะ
นะพร้อมกันนะคะ
กลัว
3
ลั่นๆแน่เลย
2 1 ถูกใจไหม อันนี้แกล้งไหมคะ อันนี้สักจริงค่ะนี่ รีวิวให้ด้วยนะ
เคยสนใจครับคลองหกฮะ มึงคิดสภาพดิถ้ามึงตื่นมาจากเตียงที่แบบเขาเพิ่งสักคิ้วเอาสาวๆอ่ะลองจินตนาการตื่นมาแล้วทรงคิ้วเป็นอย่างเงี้ยไว้เชือกมึงเส้นหนึ่งเลยนะ ที่เขาบอกเนี่ยคิ้วคือมงกุฎของหน้าตาเนี่ยอันนี้เรื่องจริงถามสาวๆได้หันไปถามเลย เฉียบ เฉียบ เฉียบว่า ดี ชอบ
บุญหลายทำแม่หรือเปล่า ได้กัดแม่เปล่า แผลที่เห็น
สัมภาษณ์หมาหมาพูดได้ไหม
ได้กัดแม่หรือเปล่าเนี่ยฮะ
เมื่อมีนักเต้นมาซื้อน้ำแข็ง ทำไมอ่ะ เอาน้องมาเต้นเหรอ
ฝันว่าได้พาเธอ
อย่าด่า
ฝันว่าได้เห็นเธอเต้นน่ารักฝันเห็นงานวิวาห์ในปราสาทวิมานฝันว่าเธอ พยายามจะฝันพยายามคาดคั้นแต่สุดท้ายสิ่งที่ฝันคงไม่เป็นอย่างที่ฉันวาดมั้งคนเราก็มีพลาดพลั้งงั้นฉันฝันไปก็ได้ฝันว่าเธอเข้ามานอนซบแขนข้างนั้นอย่างน้อยยังพอมีทาง
แล้วพ่อหนีมึงเต้นให้จนถึงเช้าเลยนะ
จริง
ชอบ ชอบชอบชอบเฉียบ เฉียบอ่ะชอบ คือเป็นอย่างนี้ทั้งโลกเลยป่ะ คือไม่ <laughs> คือไม่ใช่แค่มนุษย์อะ เป็นอะไรวะเวลางอนเวลาอะไรโดนตัวแบบไม่ได้นะเขาจะแบบเอ้ยเอ้ยอย่ามาโดนเอ้ย เอ้ยมาโดนนะ สรุปนะไม่ได้เป็นแค่มนุษย์นี่การวิจัยเผยออกมาแล้วคุณผู้ชมเฉียบฮะเป็นทั้งหมดครับไม่ว่าจะสัตว์หรือว่าคนนะผู้หญิงเนี่ยโดนไม่ได้
วันพีซตอนต่อไป ลูฟี่ตายโซโล่กับซันจิเป็นเกย์อุซปติด วันพีซคือของนามิ
ไอ้ยี่นี่ตอนไหนเนี่ย spoil ตอนจบซะละฮะ กูจะเลือก ไม่สักเฉียบมึงทำอะไรก็ได้ขออย่างเดียวอย่ามายุ่งกับวันพีซกูมึงเห็นไหมเต็มหลังกูเลยเนี่ย ไอ้บ้าไอ้บ้า อะไรอ่ะกิน
โอเค buttermilk นะครับเนี่ย
ลาซี่อินเดีย
ลักษณะเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ เป็นฟองๆแล้วก็เป็นเย็นๆนะเดี๋ยวต้องลองชิมก่อน
เหมือนเป็นกาแฟ
อืม อืม
น่ากินว่ะ
แค่อ้วกครับผมแต่ว่าเขามองหน้าผมอยู่อะ
ฮะ
อือหือ
ฮะ
ผมจะอ้วกอ่ะ
ฮะ
แต่ว่าเขามองหน้าผมอยู่ผมไม่กล้าแสดงสีหน้าไม่ดีอ่ะ
ฮะ
Nice yeah nice
นายนายไปอีก
จะอ้วกแล้วอ่ะ
พี่ ไม่ไหวก็อย่าฝืน
แต่ว่าเฮ้ยแต่กินไปกินมามันก็พอได้อยู่นะแต่ว่ากินคำแรกเมื่อกี้เกือบอ้วกอ่ะ
เอ้า
อืม แต่ผมคงต้องทิ้งแล้วแหละกินไม่หมดหรอก แก้วละ5 บาทนะครับ10 รูปี
แก้วละ5 บาท กูยังชอบเลยคือฝืนยิ้มอ่ะ สมมติว่ามึงไปเที่ยวต่างประเทศแล้วแบบสตรีทฟู้ดเขาตั้งใจทำขายอ่ะแล้วเราไปแบบ มันก็ไม่ได้ปะมันก็ต้องยิงไงยิงเก่งอากางไง เขาทำช่องอะไรผมจะไปดูเขานี่ช่องนี้ก็แค่ไปเที่ยวฮะ ดูโอ้โหเพียบเลยอินเดียบาร์เลย มาดูกันได้เพียบเลยเฉียบเฉียบ เฉียบว่ะเอาละคืนนี้กูมีให้ดูแล้ว แต่กรุงเทพปะเนี่ยช่วงนี้น้ำท่วมบ่อย เจ็ดแม่อะไรอะ กำลังชิวๆเลยกำลังชิวๆเลย เฉียบเฉียบ เฉียบอะกำลังชิวเลยเมื่อกี้ เฮ้ย อุ้ย ไอ้หนูอย่าไปยุ่งกับหมา อย่าไปแข่งมัน ที่หมาเขาว่าท่าหมาสินะ ไม่ได้ให้ออกอากาศไม่ได้เมื่อกี้ภาพมันรุนแรงเกินไปฮะ ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าพวกมึงอยากเห็นเวอร์ชันเต็มก็ไปดูในแฟนเพจ PRIMKUNG ลง YouTube ไม่ได้ หนักไป เฉียบ เฉียบอะไอ้โพกูไม่เอาแบบนี้แล้วขอร้อง โอ้โห โอ้โห โคตรแบดอะ หนังติ๊กอะ โคตรแบดอะพี่ชาย พี่ชายแบดจัดอะ นั่นมันวอกเกิลนี่นาลีเนี่ยเอาใครมาเนี่ย เฉียบเฉียบเฉียบ เฉียบอะผู้หญิงคนไหนชอบผู้ชายแบดแบดติดต่อพี่สิทธิวัฒน์ได้เลยฮะ อะไรอะ
รับยังอ่ะรับแล้ว
ด้วยความหวังดีเก็บโทรศัพท์ได้แต่ไม่ฟังกูเลยแล้วไม่มีอะไรเปิดเสียงหน่อย
ฮัลโหล เอารับยังไง
ไม่รู้อ่ะ ก็รับแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
ไม่รู้รุ่นนี้ไม่เคยใช้ด้วย iPhone เหรอหรืออะไร
ด้วยความหวังดีแต่กลับโดนว่า
ไม่รู้
ไม่ใช่ iPhone นี่
คือไงอะ
นี่มันขึ้นเครื่องหมายเนี่ย
ก็เปิดลำโพงอันนี้
ฮัลโหล
เก็บโทรศัพท์เขาได้ไปคืนเขาค่ะ ไม่ใช่เอาของผู้อื่นมาใช้
เอา
ไม่พี่ รู้แล้วค่ะพี่ฟังนะโทรศัพท์มันวางอยู่
เขาเก็บได้เขาก็ ตั้งใจจะคืน
พี่ฟังก่อนพี่ฟังก่อนพี่ฟังก่อนฟังก่อน ฟังก่อนฟัง
เจ๊ เจ๊
ฟังฟัง ฟัง
เจ๊
กูบอกให้มึงฟังกูก่อน มึงฟังกูแป๊บนึง
เดี๋ยวไอ้เจ้าของเอ้ย
เออกูรู้
ไอ้เจ้าของนี่ก็ไม่ฟังอะไรเลยเขาเก็บให้ก็บุญแล้วเนี่ยยังมากวนส้นอีกเอา
แล้วฟังกูก่อน
เออ
ให้กูพูดบ้าง
เออ
กูบอกว่าเจ้าของโทรศัพท์ไม่รู้อยู่ไหนนึกว่าเจ้าของก็โทรมาจะเอาโทรศัพท์โทรศัพท์เขาอยู่ข้างหลังขยะนี่ให้เขามาเอาหลังสโตร์
เออ เออ
กูจะบอกเขาอย่างนี้นึกว่าเจ้าของก็โทรมา
เออ
เข้าใจยัง
แล้วด่าเขาเป็นชุดเลยมันน่าคืนไหมเนี่ยกูว่าพี่โยนลงน้ำไปเลยดีกว่า ไอ้บ้ามีน้ำใจเก็บให้เนี่ยฉันเก็บโทรศัพท์ได้เนี่ยไม่รู้ใครทำหล่นกำลังจะบอกแหละว่าโทรศัพท์อยู่ที่ฉันนะฉันอยู่ตรงนี้นะเธอมาเอานะแม่งใส่มาเป็นชุดเฮ้ยไม่น่าคืนนะคนอย่างเงี้ยเลิกลักชอบมากค่ะขออนุญาตนะคะเอาอีกแล้วเหรอเลิกลัก ไอ้เลิกลักอีกแล้วเฮ้ย นี่ไงนี่
รับยังอ่ะ
รับแล้ว ฮัลโหล
ทุกเหตุการณ์
เอ้า
ทุกเหตุการณ์
รับยังไงอ่ะ
ไม่รู้ ไม่ใช่รับแล้ววะ ไม่รู้รุ่นนี้ไม่เคยใช้
ทุกเหตุการณ์
อืม
iPhone หรอหรืออะไร
ไม่รู้ อืม
อะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่ iPhone เปิดลำโพงละ
ฮัลโหล
เก็บโทรศัพท์เขาได้เอาไปคืนเขาค่ะ ไม่ใช่เอาของผู้อื่นมาใช้ตามกฎหมายคุณติดคุกนะจะบอกให้
ไม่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 พี่ไม่พี่ฟังก่อนพี่ฟังก่อนหนูเจอโทรศัพท์พี่ข้างถังขยะพี่ฟังก่อนพี่
คำด่าเมื่อกี้คำด่ารู้ไหมว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมัน
ฮะ
จบเลย
เออเงียบเลยวะ เอ้า
แม่งไม่หยุด
ยังยัง
แม่งไม่หยุด
นี่อยู่นี่โทรศัพท์นี่อะไร
แน่ค่ะเป็นพลเมือง
เอ้า
นี่
ดีแต่ทำไม
ทุบแม่งเลย
เงียบเลย <laughs> จบ <laughs> ไป เอ้ย
ไม่หยุดอีกอ่ะมึงไม่หยุดอีกอ่ะ
เอ้ย
พี่ ยังอยู่อ่ะ พี่
จบ
อุ้ย
เงียบ
จบ
สนิท
เรียบร้อย
อุ้ย ไม่ โดนจริง ไหน ยัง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 
โอ้ย ไม่ไหวเรื่องรักยังไม่ไหวจริง เจ็ดเฉียบ เฉียบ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  เฉียบมา กูต้องงี้เจ๊ไม่น่าเก็บมือถือไว้ให้หรอกฮะ เป็นกำลังใจให้พี่คนที่เก็บมือถือได้แล้วคือใจผมเข้าใจพี่นะพี่อยากที่จะเอาคืนเขาแต่ดูมันพูดอย่างนี้ ผมหมั่นเคี้ยวเลยว่ะพี่ ไป แถวไหนวะ เราต้องบอกเขาไหมเราต้องบอกเขาเปล่าว่ามันคนละบ่อกันดูดีๆมีผักตบกันอยู่ บ่อเดียวกันบ่อเดียวกัน เฉียบเฉียบ เฉียบว่าเฮ้ยเล่นน้ำเล่นท่าดูกันให้ดีๆนะอันตราย สิ่งที่ครูประถมต้องเจอในแต่ละวัน ฮะ หนูทำอะไรอะลูก หนูทำอะไร หนูทำอะไรลูก โอ้ยเดินเจอ คนหลังโทษนะทำฉีดปากฟิลเลอร์เนี่ย ชอบคนหลังอะผมชอบคนหลังมากเลย เฉียบเฉียบ เฉียบอะไอ้คลิปวันนี้โคตรดีเลย
อ่ะก็เลยละ
好，我现在好多了，刚刚我哥也过来看过我了，只是有个情况。
อันนี้คือคนที่โดนหลอกเหรอ
谢谢哥哥，晚安，爱你哦。
อันนี้คือคนที่โดนหลอกเหรอ
อ่ะก็เลยละ
好，我现在好多了，刚刚我哥也过来看过我了，只是有个情况。谢谢哥哥，晚安，爱你哦。
ชื่อคือหลับตามันคือเสียงผู้หญิงตัวเล็กๆน่ารักน่ารักเลยอ่ะไอ้เหี้ยกูสงสารเขาอ่ะ คนดู ดูพี่เขาดิไอ้เหี้ย
你哦。
มึงรู้ไหมตอนนี้พี่คิดว่าอะไรอยู่ไอ้สัตว์นี่กูโอนเงินให้มึงเนี่ย เฉียบ สงสาร
มาตุย
บทสวดมนต์คืนวันเสาร์
ตุยตุ ยเอ้ยตุยตุยมาตุยติ้วติ้วมาตุยสดุยดุยมาตุยสดิวดิวมาตุยสดิวดิวมาตุยตุยมาตุยตุยสตุยโตมาเป็นตุยสลิวติวมาตุยติวมาตุยโตมาเป็นตุยสดิวตอมาเป็นตุยติวติวใจมาเป็นตุยติวติวกำตุสตูดูโดมาเป็นสตุตูรู
อันนี้คือ บทสวดมนต์ เหรอครับแบบว่า
โกมาเป็นตุสตีลีกามาเป็นตุสตูรูโกมาเป็นตุสตีลีกามาเป็นตุสโตตุใจมาเป็นตุสกัมกัมกามา
อยู่ก่อนคุณผู้ชมผมต้องได้อะไรจากในคอมเมนต์ฮะเสร็จแล้วก็อาจารย์ <laughs> เดี๋ยว เจ๊มึงทำอะไรเสร็จเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาตุ๋ยตุ๋ยติ้วติ๋วเต่าตุ้ย <laughs> เฉียบ เฉียบอ่ะอาจารย์น่ะไม่เท่าไหร่หรอกคนที่เชื่อเนี่ยหนักนะ
หนูถ่ายรูปให้ครูหน่อยนะคะ ถ่ายยังไงก็ได้ให้มันผอมที่สุดเลยนะ
ทำใจลดน้ำหนักไหมครู
โดน
หนูพูดความจริงทำไมอ่ะ <laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่า ตามที่น้องมันว่าแหละครู <laughs> เฉียบ เฉียบอะไอ้หนูเองแรงไป โอ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะมึงทำอะไรเนี่ย มึงฉีดอะไรมึงฉีดอะไรโอ้โห มันใหญ่ไปไหมเนี่ยเข็มไม่ใหญ่กว่ามือพี่อะ เอานะแค่ยานอนหลับ โคตรน่ากลัวเลย ไม่สักเฉียบน่ากลัวไปอ่ะเนี่ย ไอ้บ้า โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ชิบมันห้าวจัดนะคุณผู้ชม มันไม่กลัวเลยดูมันขับตามด้วยนะ คือเล้าสุดๆอ่ะ มาดิมา แล้วเขาจับไม่ได้เหรอมึงนอกแบบเนี้ย หรือว่า มันไม่ได้เป็นการโอ้โห อะไร ฮะโอ้โหแม่งโซ่หลุดอะแม่ง เอายังไงเอาเขาถอยกลับมาดูเลยเอายังไงเอาลงมาเอาไอ้ตัดจบว่ะ คุณผู้ชมว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ 1. คุณตำรวจลงมาช่วย 2. เขาลงมากระทืบฮะ <laughs> คุณผู้ชมว่าอะไรคอมเมนต์ กูว่ากระทืบ <laughs> เฉียบว่า
ครับ
กูที่เตรียมเสียงไว้คุยกับแฟน
ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อคิรินครับ
ชื่อตอตตินะคะ
ครับผม
มีแฟนยังอ่ะ
กูถามจริงๆนะอันนี้กูไม่ได้กวนตีนหรือกูแบบไม่ได้จะหาเรื่องพวกมึงนะคนที่เขาเล่น FiveM อ่ะคือเขาต้องทำเสียงอย่างนี้จริงๆเหรอแบบสมมติว่าจะไปจีบสาวเงี้ย <coughs> ฮัลโหลสวัสดีครับไม่ทราบว่า ชื่ออะไรเหรอ ฟู <laughs> มึงคุยผู้หญิงนี้จริงๆเหรอและเขาคุยกับมึงเหรอวะ ไม่กูไม่คุยด้วยนะเหมือนคนบ้านะ เฉียบมากโอเคแต่เพียงเท่านี้คุณผู้ชมวันนี้ขอให้ทุกคนมีรอยยิ้มเปื้อนตรงใบหน้าบ้างเครียดกันมาหลายวันแล้วนะครับผมช่วงนี้ช่วงสอบกันน่าจะผ่านพ้นกันแล้วเนอะพักผ่อนกันเยอะๆนะครับผมเจอกันพักต่อไปครับ